เหนือของคู่ โลกมนุษย์ไม่เคยสั่งสาเรื่องเศร้าๆ แมงมุมพร่องปัญญาตั้งใจสร้างข่ายใยขึ้นมา หมายดักจับสัตว์อื่นเป็นอาหาร วันหนึ่งก็เกิดเรื่องน่าเศร้า เมื่อแมงมุมตัวนั้นตายเพราะติดตาข่ายของตัวเอง คนป่าขุดหลุมลึกไว้เพื่อสังหารศัตรู ไม่นาน ความเศร้าก็มาเยือนป่าดงดิบ เมื่อคนป่าผู้พร่องปัญญา พลัดลงไปในหลุมพรางที่ตัวเองสร้างไว้ ถูกไม้แหลมในหลุมทิ่มทะลุร่าง คนเมืองพากันสร้างกฎกติกาขึ้นมา เพื่อให้ผู้คนได้เกิดจิตสำนึก ได้เรียนรู้และยอมรับ ด้วยเหตุนี้ในสังคมศรีวิไล จึงมีของที่เป็นคู่คู่ เช่น เรื่องผิดถูก ชั่วดี บาปบุญ กำไรขาดทุน แพ้ชนะ ได้เสีย สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ และอีกหลายต่อหลายเรื่อง ภายใต้ชื่อจารีตบ้าง วัฒนธรรมบ้าง ศีลธรรมบ้าง แล้ววันหนึ่ง ผู้ที่เรียกตัวเองว่าผู้พัฒนาแล้วก็เกิดปัญหา มีความทุกข์อันเนื่องมาจากของที่เป็นคู่เหล่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา เรื่องนี้ดูๆไป ก็ทำให้นึกถึงลิงผู้อ่อนปัญญาตัวหนึ่ง ด้วยความที่มันอยากสวยอยากงาม วันดีคืนดี ก็ไปหาเครื่องประดับมาตกแต่ง หาแป้งมาทาจนหน้าขาววอก จากนั้นก็แอบไปขโมยกระจกชาวบ้าน เมื่อได้มาก็จัดแจงใช้เชือก ผูกแล้วก็แขวนคอไว้ เสร็จสรรพก็ยกกระจกขึ้นส่อง พอเจ้าลิงเห็นหน้าของตัวเองเท่านั้นแหละ มันก็ตกใจวิ่งเตลิดเปิดเปิง ขณะที่คอก็ยังมีกระจกบานน้อย ห้อยต่องแต่ง มันวิ่งไปไกลจนเหนื่อยหอบ จึงนั่งพัก พอมองดูในกระจก เห็นหน้าประหลาดของตัวเอง ก็ออกวิ่งต่อไปอีก เหมือนวิ่งหนีตาย มันเที่ยวทำอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งสิ้นแรง สุดท้ายก็ทิ้งร่างลงนอนแอ่งแม้ง ขณะที่มือทั้งสองข้างก็ยังกอดกระจกไว้ หมู่มนุษย์ที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ขาดสนปัญญา สร้างสิ่งใดมามักจะเกิดปัญหาตามมาเสมอ ทั้งนี้เพราะไม่มีโยนิโสมนสิการ ไม่มีอนุปัสสนาญาณ จึงเข้าไปมีอุปาทาน ยึดติดในสิ่งเหล่านั้นอย่างงมงาย จนต้องเกิดการแบกทุกข์ ทำให้ชีวิตเหนื่อยล้าแทบสิ้นลม เหมือนลิงปัญญาอ่อนอยากสวยอยากงาม แต่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา น่าแปลกใจ ที่การศึกษาและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไม่สามารถฉุดดึงมนุษย์ให้หลุดออกมาจากหลงยึดติดของคู่เหล่านั้นได้ ปล่อยให้มนุษย์ผู้ขัดสนปัญญาต้องกำสวนครวญคร่ำ แบกวิบากกรรมดังอยู่ในนรก ช่างเป็นภาพที่สุดเศร้าชวนสังเวช แต่โลกนี้ก็ใช่ว่าจะโชคร้ายจนไร้หวัง เพราะยังมีมหาบุรุษเปรียมปรีชาและการุณอุบัติขึ้นมาเพื่อชี้ทางหลุดรอดให้สัตว์โลก แม้กาลเวลาจะผ่านมานับพันปี มรรควิธีอันประเสริฐสำหรับช่วยให้ชีวิตอยู่เหนือของคู่ก็ยังมีอยู่ไม่สาบสูญ ซึ่งในหมู่ปัญญาชนต่างก็รู้ดี และตอนนี้หลายคนกำลังเดินตามมรรควิธี ขับเคี่ยวกับอุปาทานด้วยการอยู่กับสติอย่างต่อเนื่อง ทำจิตให้ผุดผ่องคล่องแคล่ว และมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว เพื่อจะได้รู้เห็นสัจธรรมของสิ่งที่เป็นของคู่ และอยู่เหนือมันด้วยจิตใจร่าเริงเบิกบาน เพราะการที่อยู่ในโลกอย่างมีความสุขสงบ ไม่เครียดไม่กลัดกลุ้มกังวล ก็ต้องอยู่อย่างคนฉลาดมีปัญญา ไม่ยึดติดในของคู่อยู่ด้วยปัญญา ปัญหาก็จะไม่มี ทั้งสรรเสริญทั้งนินทา เป็นมารยาเท่ากัน ยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ทันที ทั้งถูกทั้งผิด เข้าไปยึดติดจิตวุ่นทันที ทั้งบุญทั้งบาป เข้าไปแบกหาบหนักใจทันที ทั้งดีทั้งชั่วน่ากลัวเท่ากัน ใครโง่ยึดมั่นจะถูกมันกัดเอา ทั้งสวรรค์ทั้งนรก สกปรกทั้งนั้น เข้าไปยึดมั่นรุ่มร้อนทันที ทั้งชนะทั้งแพ้ย่ำแย่เท่ากัน ไม่รู้เท่าทันเหนื่อยใจทั้งปี อันของคู่ดูให้ทั่วน่ากลัวนัก คนที่ไม่รู้จักมักหลงไหล เข้ายึดมั่นถือมั่นกันร่ำไป ของคู่จึงเผาใจให้ระกำ ปัญญาชนคนฉลาดไม่พลาดท่า ตั้งสติเตรียมปัญญาไม่ถลำ เฝ้าเพ่งมองของคู่อยู่ประจำ เห็นสัจธรรมในของคู่คือมายา ของเป็นคู่ดูให้ทั่วน่าหัวเราะ โดยเฉพาะเรื่องผิดถูกตัวปัญหา รวมไปถึงสรรเสริญและนินทา ล้วนเป็นสิ่งมายาไม่ยืนยง เห็นของคู่ถูกต้องตามเป็นจริง จิตจะนิ่งหยุดไขว่คว้าไม่ลุ่มหลง เห็นทุกวันจิตมันจะปล่อยปลง เป็นจิตที่สูงส่งสงบเย็น